ขีปนาวุธ HTM 0.2045 เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ด้วยสมรรถนะที่ล้ำสมัยความเร็วสูงความแม่นยำสูงและระบบการนำวิถีอัจฉริยะทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในยุคที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารได้ยกระดับขึ้นสู่สงครามยุคดิจิทัล HTM 0.2045 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ การวิจัยและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศในศตวรรษที่ 21 ขีปนาวุธ HTM 0.2045 ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิดของความเร็วเหนือเสียงระดับสูงสุด โดยใช้เทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิค Hypersonic Technology ที่สามารถทำความเร็วได้มากกว่า Mach 10 ซึ่งหมายความว่ามันสามารถเดินทางได้มากกว่า 12,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วในระดับนี้ช่วยให้สามารถทะลุผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะระบบเรดาร์ตรวจจับที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งยังไม่สามารถตอบสนองต่อความเร็วในระดับนี้ได้อย่างทันท่วงที โครงสร้างของ HTM 0.2045 ใช้วัสดุคอมโพสิตชนิดพิเศษที่มีความทนทานต่ออุณหภูมิสูงถึง 3,000 องศาเซลเซียสช่วยให้สามารถรักษาสภาพของโครงสร้างในขณะบินด้วยความเร็วสูงโดยไม่เกิดความเสียหาย ตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีรูปทรงแอโรไดนามิกสูงสุด เพื่อให้สามารถลดแรงต้านของอากาศและเพิ่มความเสถียรในการบิน ระบบขับเคลื่อนของมันใช้เทคโนโลยี Scramjet Engine ซึ่งทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระดับความเร็วไฮเปอร์โซนิก ระบบการนำวิถีของขีปนาวุธ HTM 0.2045 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่างจากขีปนาวุธรุ่นก่อนก่อนเพราะมันใช้ระบบ AI ในการประมวลผลแบบเรียลไทม์สามารถปรับทิศทางการบินและเลือกเป้าหมายใหม่ได้เองตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทำให้การสกัดกั้นเป็นไปได้ยากมาก นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณ Anti-Jamming System ที่ช่วยให้สามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ที่มีการรบกวนคลื่นจากฝ่ายตรงข้าม ในด้านระยะการโจมตี HTM 0.2045 สามารถยิงได้ไกลกว่า 3,000 กิโลเมตร และยังคงรักษาความแม่นยำในการโจมตีได้ในระดับสูง ด้วยวงกลมความคลาดเคลื่อน CEP ไม่เกิน 1 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นระดับความแม่นยำที่น่าทึ่งสำหรับอาวุธประเภทนี้ ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูง High Explosive Warhead หัวรบนิวเคลียร์หรือหัวรบเจาะเกราะพิเศษขึ้นอยู่กับภารกิจและเป้าหมายที่ต้องการทำลาย หนึ่งในจุดมุ่งหมายสำคัญขององค์การพัฒนา HTM 0.2045 คือการสร้างขีปนาวุธที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เช่นการโจมตีด้วยระบบอากาศยานไร้คนขับ UAV หรือการป้องกันการรุกล้ำทางทะเลและทางอากาศ ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถปล่อยได้จากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นจากฐานยิงภาคพื้นดิน เรือรบหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้การใช้งานมีความยืดหยุ่นสูงและสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ในเชิงยุทธศาสตร์ HTM 0.2045 ถูกมองว่าเป็นอาวุธที่สามารถเปลี่ยนสมดุลของอำนาจทางทหารในภูมิภาคได้ เพราะความสามารถในการเข้าถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็วและหลีกเลี่ยงระบบป้องกันของศัตรูทำให้ประเทศที่ครอบครองขีปนาวุธชนิดนี้มีข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์สูงมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องการการตอบโต้แบบฉับพลัน สำหรับในมุมมองของนานาชาติการพัฒนา HTM 0.2045 ได้สร้างความตื่นตัวอย่างมากในแวดวงการทหารทั่วโลก หลายประเทศเริ่มเร่งพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของตนเองเพื่อไม่ให้เสียเปรียบในสนามรบอนาคต การแข่งขันในด้านนี้จึงกลายเป็นเสมือนสงครามเทคโนโลยีครั้งใหม่ที่ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายล้าหลัง HTM 0.2045 ยังได้รับการออกแบบให้มีระบบป้องกันตัวเองจากการสกัดกั้น เช่นการปล่อยเป้าหลอก Decoy System และการเปลี่ยนเส้นทางบินอย่างฉับพลันในช่วงสุดท้ายก่อนเข้าถึงเป้าหมาย ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบดั้งเดิมไม่สามารถตอบสนองได้ทัน นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสระดับสูงที่ใช้เทคโนโลยีควอนตัม Quantum Encryption เพื่อป้องกันการดักฟังหรือแฮกข้อมูลจากศัตรู ในด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ การผลิต HTM 0.2045 ยังช่วยกระตุ้นการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ เช่นการผลิตวัสดุทนความร้อนสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์ไมโครชิปประสิทธิภาพสูง และปัญญาประดิษฐ์ทางทหารซึ่งล้วนเป็นเทคโนโลยีที่สามารถต่อยอดไปสู่การใช้งานในภาคพลเรือน เช่น ยานยนต์พลังงานสะอาดหรือระบบขนส่งความเร็วสูงในอนาคต ในอนาคตข้างหน้า HTM 0.2045 จะไม่เพียงเป็นขีปนาวุธธรรมดาแต่จะกลายเป็นรากฐานของเทคโนโลยีขีปนาวุธยุคใหม่ ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบป้องกันภัยแบบเครือข่าย Network Centric Defense ซึ่งแต่ละขีปนาวุธสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลและทำงานร่วมกันได้ในเวลาเดียวกันทำให้การโจมตีมีประสิทธิภาพสูงสุดและสามารถปรับแผนได้ตามสภาพสนามรบจริง ในภาพรวม HTM 0.2045 ถือเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีทางทหารในศตวรรษที่ 21 ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการสร้างเครื่องมือที่ทรงพลังและซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมา แม้จะเป็นเทคโนโลยีที่น่าทึ่งแต่ก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบในการใช้งาน เพราะพลังของมันสามารถเปลี่ยนแปลงสมดุลของโลกได้ในพริบตาเดียว ชื่อเรื่อง HTM 0.2045 ขีปนาวุธยุคอนาคตที่โลกต้องจับตา คำอธิบาย ขีปนาวุธ HTM 0.2045 กับเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียงและระบบ AI ที่ล้ำสมัยเปิดมิติใหม่ของสงครามอนาคตและยุทธศาสตร์โลก Hashtag เครื่องหมายสี่เหลี่ยม HTM 2045 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาวุธอนาคต เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Hypersonic Missile เครื่องหมายสี่เหลี่ยม AI Weapon เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Defense Tech เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงครามอนาคต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพโลก Keyword HTM 2045 ขีปนาวุธ Hypersonic Missile เทคโนโลยีทางทหาร ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก AI missile สงครามอนาคต Defense System Missile Technology อาวุธล้ำยุค ตอน 1 จุดเริ่มต้นของ HTM 0.20452 เทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียง 3 ระบบ AI และการนำวิถี 4 ศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ 5 ผลกระทบต่อโลกอนาคต